ใน Channel ช่อง Athip Channel นะครับ เมื่อเช้าผมขออภัยครับ ไม่ได้ ไลฟ์สดเคารพธงชาติตอนเช้าเนื่องจากตื่นไม่ไหวครับ ตัดต่อวิดีโอเสร็จก็ประมาณเกือบตีสี่ครับ ก็เลยมา เคารพธงชาติกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาแทนนะครับ เดี๋ยวผมพอเสร็จแล้วผมก็จะไปข้างนอกต่อเลย ใส่แมส เลยนะครับ จะได้ไม่ลืม ช่วยชาติครับ ชื่ออาทิตย์ ชื่อสิบเอกอาทิตย์อุดมครับ ชื่อเล่นชื่อแพนครับ โอเค นะตรงนี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีน้องอาร์มนะ สวัสดีน้องอาร์ม นี่ครับ ตอนนี้ผมอายุนะครับ อายุยี่สิบ ปีนี้อายุยี่สิบสามครับ ปีนี้อายุยี่สิบสามนะครับ ใช้แบบเดิมครับ Fantasia Live นะครับ ผมยังไม่ตัดต่อใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมไปเทียบวิทยุก่อนนะครับ
พอจุดกี่ออรู้ สองเดือนนะสิ้นเมษายน
สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ธงชาติไทยสวยงาม วันนี้ลมดีนะทุกคน อ่ะตอนนี้ก็รอเทียบเวลาเคารพธงชาตินะครับ สรรเสริญฟิล์มเก่าลงเรื่อยๆนะครับ อ๋อใช่ครับ ถ้าอันไหนไม่ติดลิขสิทธิ์ผมลงได้ พี่ลงได้หมดครับ ถ้าฉบับไหนไม่ติดลิขสิทธิ์พี่ก็ลงเรื่อยๆครับ ตอนนี้ถ้ามันติดลิขสิทธิ์มันเป็นระบบ เอ ไอ ของ YouTube นะครับ ก็เลยไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ สวัสดีนะครับ คนที่เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมพาแมวเดินเล่นมาครับ อาจจะมีเหงื่อออกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปหา รับประทานอาหารเย็นต่อนะครับ ก็เลยต้องใส่แมสเราก่อน เดี๋ยวกันลืมนะครับ ช่วยชาติครับ ตอนนี้เหลือประมาณสองนาทีนะครับ เอ้า ทำไมพี่จะตัดต่อไม่เป็นล่ะครับ วิดีโอพี่ก็ตัดเป็นครับ เพลงพี่ก็ตัดเป็นครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปปลดเชือกนิดนึงรอก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ปลดเชือกพร้อมที่จะชักธงลงแล้วนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณนาทีหน่อยๆนะครับ ขออนุญาตนั่งนะครับ อ๋ออาร์มพี่ยื่นไปหลายคลิปแล้วก็เงียบ มีบางมีบางฉบับได้รอดอยู่แต่บางฉบับก็ไม่รอด นะบางฉบับพี่ก็ต้องลบออกนะ รู้สึกว่าลบออกไปประมาณสิบกว่าคลิปแล้ว บางฉบับก็รอดบางฉบับก็ไม่รอดขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับน้องอาร์ม ขอบคุณที่ช่วยงานตลอด นะครับ เดี๋ยวมีอะไรพี่ทักไปปรึกษาตลอดแหละครับไม่ต้องกลัว ตอนนี้ก็ รอเคารพธงชาติพร้อมกันนะครับโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราประมาณ สี่นะครับประมาณนิดหนึ่งผมไปเปิดที่เวลาก่อนนะครับ
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย โปรดเตรียมเคารพธงชาติ
ครับเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวเคารพธงชาติพร้อมกันนะครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกา
ขออภัยนิดนึงนะครับวันนี้ลมพัดติดสายไฟครับ ครับ สีผิดครับ ใช่ครับ แต่ยังไม่อยากเปลี่ยนใหม่ครับ มันใช้ได้อยู่ ปล่อยไป ปล่อยไปก่อนครับ รอขาดก่อนค่อยเปลี่ยนครับ เราบางทีเราก็ ไม่ต้องเสียตังค์เยอะกับ การลงทุนบางอย่างนะครับ เราก็ใช้ของที่มีให้หมดก่อน เพราะว่ามีของในสต็อกพี่เหลือเยอะครับ ใช้ของเก่าให้หมดก่อน ของใหม่พี่ก็มีครับยังไม่ใช้ ใช้ของเก่าที่พี่ แกะใช้แล้วก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเชือกผ้าครับ เชือกแบบที่ใช้ในเชือกลูกเสือครับ เปิดบ้านนักสะสมกำลังทำอยู่ครับ ใจเย็นนะ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับนะครับรายการเปิดบ้านนักสะสมนะครับ สวัสดีน้องพอเพียงนะครับ สวัสดีน้องพอเพียง เปิดบ้านนักสะสมนี้เมื่อวานผมได้สัมภาษณ์รุ่นน้องมาแล้วครับคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกประมาณ หลายๆคนอยู่ครับ พระต่วนแบบสีถูกซื้อที่ไหนครับ โอ้สภาวันชาติครับ ทุกวันนี้พระต่วนแทบจะเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ สีถูกต้องหมดเลย ไม่ต้องไปหาที่ไหนครับ สภาวันชาติก็มีครับ ร้านสังฆภัณฑ์หรือว่าร้านเครื่องเขียนต่างๆเนี่ย ส่วนมากก็ เป็น สีถูกต้องหมดแล้วครับ ไปหาซื้อได้นะครับ ต้องดูว่าแต่ละร้านเนี่ยขนาดเจ้าขนาดไหนราคาก็ต่างกันครับ ถ้าร้านสังฆภัณฑ์หรือร้านพวกเครื่องเขียนก็จะบวกกำไรนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้า สภาวันชาติเนี่ยรู้สึกว่าถ้า เบอร์หกน่าจะประมาณที่จำ ตอนนั้นประมาณห้าสิบนะครับ ห้าสิบหกสิบบาทนะครับ ถ้าเป็นเบอร์แปดก็น่าจะประมาณ เบอร์แปดน่าจะประมาณเกือบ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 ร้อยครับ ประมาณแปดสิบเก้าสิบประมาณนี้นะครับ อ่าผ้าต่วนขาดง่ายไหม สำหรับ อ่า ก็ ไม่ง่ายครับ ประมาณปีถึงปีถึงสองปีครับผ้าต่วนใช่ครับ งานสุพรรณสั่งงานสุพรรณครับ แต่บอกก่อนว่าถ้าเป็นงานสั่ง ร้านตัดเองครับ ถ้าเป็นงานสั่ง อันนี้พี่คลุกคลีกับร้านขายธงมาเยอะครับอ่าน้องเข้าใจถูกต้องแล้วครับ เพราะทุกวันนี้ ร้านธงเนี่ยส่วนมาก รับมาจากโรงงานแถวสุพรรณนครปฐมก็มีเยอะครับ แล้วก็งานอาจจะหยาบๆนิดนึงนะครับ บางทีขนาดอาจจะไม่ตรงไซส์ บางทีเบอร์หกเนี่ยหกสิบคูณเก้าสิบเซนเนี่ย ไอ้ตรงความยาวเก้าสิบอาจจะเหลือแค่แปดสิบหรือแปดสิบห้าประมาณนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าร้านสั่งร้านตัดเนี่ยจะโอเคครับ ทำไมผ้าร่มขาดง่าย อ่าเวลาพูดมีหางเสียงด้วยนะครับเวลาถามผ้าผ้าร่มขาดง่ายเพราะว่าเป็นผ้าที่เบาครับ เป็นผ้าที่เป็นตันๆ เป็นพื้นตันนะครับ รูผ่านเล็กครับ เวลาตีกับลมเนี่ยมันทำให้เนื้อผ้าเนี่ย เสียหายครับ มันเลยขาดง่าย อันนี้ไม่รู้ครับแล้วแต่ร้านครับ แล้วแต่ร้าน ส่วนมากก็จะรถแถวสุพรรณเนี่ยก็จะขับมาแถว ขับผ่านมาแถวสะพานชาติเขาถามเขาก็ถามว่าพี่เอาธงไหมพี่เอาธงไหมอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมคลุกคลีกับร้านขายธงมาครับ แต่อันนี้ขอไม่บอกว่าร้านไหนนะครับ ผ้าโพลีขาดง่ายไหมครับ อ่า จะสิอ่า เวลาพิมพ์มีครับด้วยนะครับ ลงครับด้วย ธงอะไรอ่ะ สีเข้มด้วยครับ อ่า ถ้าเราถูกต้องนะครับ ดูตามกรมโยธาครับ กรมโยธาในสีถูกต้องเลยนะครับ ผ้าโพลีขาดถามว่าขาดง่ายไหมก็ไม่ไม่ง่ายครับ แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยโพลีเอสเตอร์คือผ้าร่มนะครับ จริงๆครับ ผ้าร่มมีหลายเกรดครับ ก็มีทั้งเกรด A เกรด B เกรด C ถ้าเกรด A ราคาจะแพงนะครับ อย่างเช่นด้านหลังเนี่ยเป็นเกรดเกรด C ประมาณเกรด B เกรด C ครับ ก็จะผืนประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ ผืนมาห้าสิบ บาท ผมซื้อมาโหลกว่าๆนะครับ ผมซื้อมาโหลกว่าๆแต่ตอนนี้ก็เหลือประมาณสองสองผืนครับ ตอนนี้เหลือพอสองผืนสุดท้ายแล้วก็เลยเอามาติด ก็เลย ใช้ไปก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ เพราะว่าท้องร้องแล้ว เดี๋ยวจะไปกินข้าวกัน เดี๋ยวการประมูลธงหรือขายธงเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับ ว่าประมาณประมาณทุกๆต้นเดือนครับ จะเอาธงเก่ามาประมูลนะครับ ยังไงก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ สัญญาครับพรุ่งนี้จะมาพบกันในเวลา แปดนาฬิกานะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับไป